โดยปกตินางวิสาขาจะไปวัดวันละสองครั้งคือเช้าเย็นและเมื่อไปก็จะไม่ไปมือเปล่าถ้าไปในเวลาเช้าก็จะมีของเคี้ยวของฉันเป็นอาหารไปถวายพระถ้าไปในเวลาเย็นก็จะถือน้ำป่านะไปถวายเพราะนางมีปกติทำอย่างนี้เป็นประจำ จนเป็นที่ทราบกันดีทางพระภิกษุสามเณรและอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายแม้นางเองก็ไม่กล้าที่จะไปวัดด้วยมือเปล่าเปลเพราะล,ละอายที่พระภิกษุหนุ่มและสามเณรน,น้อยต่างก็จะมองดูที่มือว่านางถืออะไรมาและก่อนที่นางจะออกจากวัดกลับบ้านนางจะเดินเยี่ยมเยียนถามไถ่ความสุขความทุกข์ และความประสงค์ของพระภิกษุสามเณรและเยี่ยมภิกษุไข้จนทั่วถึงทุกๆองค์กรแล้วจึงจะกลับบ้านวันหนึ่งเมื่อนางมาถึงวัดนางได้ถอดเครื่องประดับมหาลดาประสารมอบให้หญิงสาวผู้ติดตามถือไว้เมื่อเสร็จภารกิจฟังธรรมและเยี่ยมเยือนพระภิกษุสามเณรแล้ว ขณะเดินทางกลับบ้านนางได้บอกให้หญิงรับใช้ส่งเครื่องประดับให้แต่หญิงรับใช้ลืมไว้ที่ศาลาฟังธรรมนางจึงให้กลับไปนำมาแต่สั่งว่าถ้าพระอานุ์เก็บรักษาไว้ก็ไม่ต้องเอาคืนมาให้มอบถวายท่านไปได้เลยเพราะนางคิดว่าจะไม่ประดับเครื่องประดับที่พระคุณเจ้าถูกต้องสัมผัสแล้วซึ่งพระอานุ์เถระ ท่านก็มักจะเก็บรักษาของที่อุบาสกอุบาสิกาลืมไว้เสมอและก็เป็นไปตามที่นางคิดไว้จริงๆแต่นางก็กลับคิดได้อีกว่าเครื่องประดับนี้มีประโยชน์แก่พระเถระดังนั้นนางจึงขอรับคืนมาแล้วนำออกขายในราคา9โกดกับหนึ่งแสนกหาปณะนะตามราคาทุนที่ทำไว้ แต่ก็ไม่มีผู้ใดมีทรัพย์พอที่จะซื้อไว้ได้นางจึงซื้อเอาไว้เองด้วยการนำทรัพย์เท่าจำนวนนั้นมาซื้อที่ดินและวัสดุก่อสร้างดำเนินการสร้างวัดถวายเป็นพระอารามประทับของพระบรมศาสดาและเป็นที่อยู่อาศัยจำพรรษาของพระภิกษุสงฆ์สามเณรพระบรมมศาสดารับสั่งให้พระมหาโมคคลานะ เป็นผู้อํานวยการดูแลการก่อสร้างซึ่งมีลักษณะเป็นปรา,าสาทสองชั้นมีห้องสำหรับพระภิกษุพักอาศัยชั้นละห้าห้องโดยใช้เวลาในการก่อสร้างถึง9เดือนและเมื่อสำเร็จเรียบร้แล้วได้นำว่าพระวิหารบุพารามโดยปกตินางวิสาขาจะกราบทูลอาราธนาพระพุทธองค์ พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์มาสเสวยและฉันพัตหารที่บ้านของนางเป็นประจำเมื่อการจะเตรียมพัตหารเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะให้สาวใช้ไปกราบทูลอาราธนาพระผู้มีพระภาคเจ้าและพระภิกษุสงฆ์ให้เสด็จไปยังบ้านของนางในวันหนึ่งสาวใช้ได้มาตามปกติเหมือนทุกวันแต่วันนั้นมีฝนตกลงมา พระสงฆ์ทั้งหลายจึงพากันเปลือยกายอาบน้ำฝนเมื่อสาวใช้มาเห็นเข้าก็ตกใจเพราะความที่ตนมีปัญญาน้อยคิดว่าเป็นนักบวชจีเปลือยจึงรีบกลับไปแจ้งแกนางวิสาขาวา่าข้าแต่พระแม่เจ้าวันนี้ที่วัดไม่มีพระอยู่เลยเห็นมีแต่ชีเปลือยแก้ผ้าอาบน้ำกันอยู่ นางวิสาขาได้ฟังคำบอกเล่าของสาวชายแล้วด้วยความที่นางเป็นพระอริยบุคคลชั้นโสดาบันเป็นมหาอุบาสิกาเป็นผู้มีปัญญาศรัทธ,ธาเลื่อมใสมีความใกล้ชิดกับพระภิกษุสงฆ์จึงทราบเหตุการณ์โดยตลอดว่าพระบรมศาสดาทรงอนุญาตให้พระภิกษุมีผ้าสำหรับใช้สอยเพียงสามผืนคือ ผ้าจีวรสำหรับหม่มผ้าสังฆาติสำหรับหม่มสอนและผ้าสบงสำหรับนุ่งดังนั้นเมื่อเวลาพระภิกษุจะอาบน้ำจึงไม่มีผ้าสำหรับผัดอาบน้ำก็จำเป็นต้องเปลือยกายอาบน้ำอาศัยเหตุนี้เมื่อพระบรมมาสสดาเส,สด็จมาประทับที่บ้านและเสร็จพัฒกิจแล้วนางวิสาขาจึงได้เข้าไปกราบทูลขอพร เพื่อถวายพระอาบน้ำฝนแก่พระภิกษุสงฆ์พระพุทธองค์ทรงประทานอนุญาตตามที่ขอนั้นและนางวิสาขาก็เป็นบุคคลแรกที่ได้ถวายพระอาบน้ำฝนแก่พระภิกษุสงฆ์นางวิสาขาได้ชื่อว่าเป็นมหาอุบาสิกาผู้ยิ่งใหญ่เป็นยอดแห่งอุปถายิกาธนุบำรุงพระพุทธศาสนาด้วยวัตถุจตุปัจจัยไทยทานต่างๆ ทั้งที่ถวายเป็นของสงฆ์และส่วนรวมและถวายเป็นของส่วนบุคคลคือแก่พระภิกษุแต่ละองค์แต่ละองค์การทำบุญของนางนับว่าครบถ้วนทุกประการตามหลักบุญกิริยาวัตถุดังคำที่นางเปล่งอุทานในวันฉลองวิหารคือวัดบุพารามที่นางสร้างถวายด้วยคำว่าความปรารถนาใดๆที่เราตั้งไว้ในการก่น ความปรารถนานั้น,น,นทั้งหมดของเราได้สำเร็จเสร็จสิ้นสมบูรณ์ทุกประการแล้วความปรารถนาเหล่านั้นคือ 1. ความปรารถนาที่จะสร้างปราสาทฉาบด้วยปูนถวายเป็นวิหารทาน 2. ความปรารถนาที่จะถวายเตียงตังฟูกหมอนและเสนาสนพันธ์ 3. ความปรารถนาที่จะถวายสลากกพัดเป็นโภชนาทาน 4. ความปรารถนาที่จะถวายผ้ากาสาวพัดผ้าเปลือกไม้ผ้าฝ้ายเป็นจีวรทาน 5. ความปรารถนาที่จะถวายเนยใสเนยข้นน้ำมันน้ำพึ่งน้ำอ้อยเป็นเพศจัตทาน ความปรารถนาเหล่านั้นของนางวิสาขาสำเร็จครบถ้วนทุกประการสร้างความอื้อิ่มใจแก่นางยิ่งนักนางจึงเดินเวียนรอบปราสาทอันเป็นวิหารฐานพร้อมทั้งเปล่งอุทานดังกล่าวพระภิกษุท,ทั้งหลายได้เห็นกิริยาอาการของนางวิสาขาแล้วต่างก็รู้สึกประหลาดใจไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นกับนาง จึงพร้อมใจกันเข้าไปกราบทูลถามพระบรมศาสดาว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญตั้งแต่ได้พบเห็นและรู้จักนางวิสาขาก็เป็นเวลานานพวกข้าพระองค์ทั้งหลายไม่เคยเห็นนางขับร้องเพลงและแสดงอาการอย่างนี้มาก่อนเลยแต่ในวันนี้นางอยู่ในท่ามกลางการแวดล้อมของบรรดาบุตรธิดาและหลานหลาน ได้เดือนเวียนรอบปราศาสตร์และบ่นพึมพำรรคล้ายกับร้องเพลงเข้าใจว่าดีของนางคงจะกำเริบหรือไม่นางก็คงจะเสียจริตไปแล้วหรืออย่างไรพระเจ้าข้าพระพุทธองค์ตรัสแก่ภิกษุเหล่านั้นว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายทิดาของเราไม่ได้ขับร้องเพลงหรือเสียจริตอย่างที่พวกเธอเข้าใจกันหรอก แต่ที่ธิดาของเราเป็นอย่างนั้นก็เพราะความปิติยินดีที่ความปรารถนาของตนที่ตั้งไว้นั้นสำเร็จรุล่วงสมบูรณ์ทุกประการนางจึงเดินเปล่งอุทานออกมาด้วยความอิ่มเอมใจด้วยเหตุที่นางวิสาขาได้อุปธรรมบำรุงพระภิกษุสงฆ์และได้ถวายวัตถุจตุปัจจัยในพระพุทธศาสนาเป็นจำนวนมากดังกล่าวมา พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ทรงประกาศยกย่องนางในตำแหน่งเอตัคะเป็นผู้เลิศกว่าอุบาสิกาทั้งหลายในฝ่ายผู้เป็นทาย,ยิกา